สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการคุยข้างสนามหลวง วันนี้ขออนุญาตพูดถึงสนามหลวงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่ผ่านๆมาเราอาจจะพูดถึงกิจกรรมพูดถึงเรื่องราวสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสนามหลวงให้ฟังมามากพอสมควรแล้วนะครับ เรามาพูดถึง เหตุจูงใจครับของการปิดสนามหลวงของกรุงเทพมหานคร นะครับ ก็ตั้งแต่ประมาณเดือนกันยา 2552 นะครับ ก็ รองผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับ โดย นายธีรชนมโนมัยพิบูลนะครับ ก็ ประกาศอย่างแข็งขันขึงขังครับ ประมาณเดือนกันยาปีนั้นว่าจะปิดสนามหลวง นะครับ ก็เราก็พยายามออก กระแส สร้างกระแสในเรื่องของการทำให้สนามหลวง เป็นเรื่องที่จะต้องปิดขึ้นมาให้ได้ นะครับ อิสรชนเองก็เริ่มมีการแถลงข่าวไป ก็เริ่มมีการยื่นหนังสือ เริ่มมีการเคลื่อนไหว นะครับ แสดงท่าทีห่วงใยครับในเรื่องของการปิดสนามหลวงของกรุงเทพมหานคร ก็มีการตั้งคณะทำงานนะครับ ชื่อว่าคณะกรรมการ ปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ ของสนามหลวง แล้วก็มีการตั้งคณะอนุกรรมการย่อยๆ ขึ้นมาอีกหลายคณะครับในช่วงนั้น ประชุมกันเดือนกันยาตุลาพฤศจิกานะครับ ก็ มีข้อสรุปออกมาช่วงต้นๆครับว่า จะปิดสนามหลวงเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาเตรียมตัว ในเรื่องของการเซตอัพระบบเพื่อจะนำไปสู่การปิดสนามหลวงอย่างสมบูรณ์แบบ ได้ สักเท่าไหร่นะครับในคณะทำงานตอนนั้นก็บอกกันนะครับ บอกกันและคุยกันว่าต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า 2 ปีนะครับในการวางระบบ จัดการ บุคคลต่างๆที่อยู่ในที่สนามหลวง ซึ่งตอนนั้นเราก็นำเสนอชื่อผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะ ให้สาธารณชนได้รับทราบนะครับ ก็ประมาณ เดือน ปี 2552 ก็ จริงๆที่มติในที่ประชุมช่วงนั้นนะครับเขาก็รับทราบนะครับ แล้วก็เห็นดีด้วยว่าต้องใช้เวลาเตรียมตัวอย่างน้อย 2 ปี ถึงจะปิดปรับปรุงสนามหลวงได้อย่างเป็นเรื่องเป็นราว แต่ปรากฏว่ามันก็มีอุบัติเหตุหลายเรื่องนะครับ ที่จะ เข้ามา แต่สำคัญที่สุดก็คือเหตุการณ์ในเดือนธันวาคม 2552 นะฮะ คือประมาณวันที่ 10 ธันวานะครับ 10 ธันวา ก็มีการประชุมนะครับตามปกติ ของคณะทำงาน รองผู้ว่าท่านนี้นะครับก็จะเชิญผมเข้าไปคุยแล้วก็บอกว่ามันมีเหตุ ที่จำเป็นจะต้องปิดสนามหลวงเร็ว เพราะว่าในวันที่ 7 ธันวานั้นปลัดกรุงเทพมหานครในขณะนั้นนะครับก็ประกาศปิดสนามหลวงครับว่าโดยประกาศจะใช้เวลาปิดสนามหลวงประมาณ300 วันนะครับที่จะปรับปรุงสนามหลวง ให้ข้าราชการประจำในตำแหน่งปลัดกรุงเทพมหานครออกมาประกาศนะครับแล้วก็มีการอ้างนะครับมีการอ้างอิง ถึงบุคคลนะครับถึงหน่วยงานบางหน่วยงานนะครับ ที่เข้ามาเร่งรัดในการปิดสนามหลวง นะครับก็ไม่อยากเอ่ยนามตรงนี้แต่ว่าในที่ประชุมวันนั้นผมว่า คุณธีรชน ทราบดีครับคุณธีรชนได้อ้างถึงใครนะครับคุณในวันนั้นก็มีคุณสมบัติบุญงามอนงค์นะครับบก.ลายจุดอยู่ในการคุยด้วยนะครับก็โอเคครับ ก็มีความพยายามนะครับจะปิดสนามหลวงมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2553 แต่ก็ทำไม่สำเร็จ จนกระทั่งเข้าสู่เหตุการณ์วิกฤตของบ้านเมืองนะครับ ในเดือนเมษาพฤษภา สนามหลวงมาปิดได้จริงๆเอาอย่างจริงๆจังเลยก็คือในเดือนมิถุนาปี 2553 แต่ว่า ในระหว่างการประชุมนะครับเราก็มีการนำเสนอข้อคิดเห็นหลายเรื่อง นะครับไม่ว่าจะเป็นนำเสนอข้อคิดเห็นในเรื่องของ การจัดเตรียมบุคคลการจัดเตรียมสถานที่การจัดเตรียมกระบวนการต่างๆนะครับเราอ้างอิงถึงพระราชบัญญัติคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งพ.ศ. จุดๆนะครับ ให้ได้รับทราบกัน มีการอ้างอิงถึงสถานที่ที่ ถนนพระราม 6นะครับกรุงเทพมหานครอ้างว่า สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้อนุญาตนะครับให้ใช้ที่บริเวณนั้นอิสระชนก็ไปดูนะครับไปดูที่ตรงนั้น นะครับไปดูที่เป็นบริเวณชุมชนนะเป็นที่จะเรียกว่าที่รกร้างหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับก็เป็นที่ว่างแปลงหนึ่งนะครับในการที่จะ เตรียมเป็นศูนย์พักพิงของคนที่อยู่ในที่สาธารณะคือคนสนามหลวงนั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันกทมนะครับกรุงเทพมหานครก็ออกข่าวคู่ขนานนะครับว่า สนามหลวง เป็นแหล่งอาชญากรรม นะครับก็สร้างตรรกะให้สังคมรับทราบครับว่าที่สนามหลวงมีแต่คนไม่ดีฮะจำเป็นจะต้องจัดการสนามหลวงให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นจะย้ายคนที่อยู่ในที่สนามหลวงไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ก็จะได้รับการต่อต้านนะครับจากที่ต่างๆรวมถึงการที่จะเอานกพิราบออกจากสนามหลวงในช่วงนั้นด้วยนะครับก็จะได้รับการต่อต้านจากสังคมนะครับก็มีการเล่นข่าวมีการสร้างกระแสต่างๆมากมายในช่วงการปิดสนามหลวงที่ผ่านมา ก็พอดีครับพอมีเหตุการณ์ความวุ่นวายเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองนะครับก็ มาปิดเอาได้เดือนมิถุนายนนะครับก็มอบให้งานทหารช่าง นะครับเข้ามาดูแล ซึ่งตอนนั้นอิสรชนเคยเสนอว่าน่าที่จะทดลองให้รับสมัครนะครับรับสมัคร คนสนามหลวง อย่างน้อยสัก 10% นะครับประมาณ100 คนเข้ามาเป็นบุคลากรในเรื่องของการจัดเตรียมปิดสนามหลวงนะครับก็เราก็พูดถึงสัดส่วน การจ้างงานในตอนนั้น ไม่ถึงวันละ300 บาทด้วยซ้ำนะครับแล้วเราก็บอกว่าสุดท้ายเมื่อปรับปรุงสนามหลวงเสร็จ เราจะสามารถสร้างงานให้คนได้จำนวนเท่าไหร่ใช้งบประมาณเท่าไหร่ และสามารถส่งคนกลับไปได้ก็ข้อเสนอต่างๆนะครับที่เสนอในการประชุมคณะกรรมการปรับปรุงภูมิทัศน์ ที่มีคุณธีรชนมโนมัยพิบูลเป็นคนนั่งหัวโต๊ะนะครับ ได้รับการปฏิเสธหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างจุดคัดกรองไม่ว่าจะเป็นการ ทำงานนะครับสร้างงานให้กับคนสนามหลวง ในช่วงที่มาปิดสนามหลวงและเป็นการทุกอย่างได้รับการปฏิเสธหมดครับ แต่ทันทีที่ปิดสนามหลวง นายทหารนะครับที่รับผิดชอบเรื่องการปิดสนามหลวงในการปรับปรุงสนามหลวง ประกาศผ่านสื่อนะครับว่าอยากจะรับคนสนามหลวงอย่างน้อยสัก100 คน เข้ามาทำงาน แต่ถามว่าเมื่อท่านล้อมรั้วแล้ว ท่านไล่เขาออกจากสถานที่แล้วใครมันจะมาเป็นคนงานก็ไม่ได้คนนะครับตรงนั้นก็ เป็นการกระทำที่ล้มเหลวโดยที่มีอคติ นะครับจาก หน่วยงานภาครัฐหรืออคติทางการเมืองด้วยซ้ำนะครับถ้าจะพูดกันตรงๆเพราะว่า พรรคประชาธิปัตย์นะครับคณะบริหาร กรุงเทพมหานครก็คือพรรคประชาธิปัตย์ดูแลกทมอยู่เพราะฉะนั้นก็มันก็มีอคติทางการเมืองกันนะครับไม่ได้มองผลประโยชน์หรือไม่ได้มองประโยชน์ที่ประชาชนเป็นหลักเพราะฉะนั้น จะกล่าวอ้างยังไงก็ตามแต่ว่าข้อเท็จจริงมันรู้กันอยู่มันมีการบันทึก ในที่ประชุมคณะกรรมการชุดนี้กันอยู่นะครับ ก็โอเคครับก็ผ่านพอถึงเวลา ก็เปิดสนามหลวงได้นะครับ ในช่วงที่ก่อนจะปิดสนามหลวงมีการเสนอแผนผังสนามหลวงนะครับ ออกมาสวยสดงดงามมากนะครับแผนผังสนามหลวงที่เสนอในที่ประชุม ไม่ว่าจะเป็นภาพ ที่มันดูคล้ายกับการที่จะจัดสวนแบบฝรั่งเศส นะครับบางจุดพยายามมีน้ำพุ นะครับ พยายามจัดโซนต่างๆให้ดูสวยงาม จัดแต่งพุ่มไม้ต้นไม้ ให้ดูเป็นคล้ายๆกับสวนของฝรั่งเศส แต่เอาเข้าจริงๆพอเปิดสนามหลวงมาเมื่อครบ500กว่าวัน ภาพที่เคยนำเสนอในที่ประชุม ไม่เหมือนเลยแม้แต่นิดเดียวนะ ทั้งที่ตอนนั้นกรมศิลปากรก็ อนุมัติแบบแล้วทุกอย่างผ่านหมดแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าเวลาปรับปรุงมากับปรับปรุงไม่เหมือนกับสิ่งที่เคยเสนอ แต่ใช้งบประมาณมากกว่าเดิมนะครับ คือตอนแรกจะใช้งบประมาณ100ล้านบาท ผ่านมาสักระยะหนึ่งกลายเป็นงบประมาณ180ล้านบาท สิ่งที่ได้ก็คือเราได้สนามหญ้าขนาดใหญ่นะครับ ใจกลางเมือง มีกล้อง CCTV เพิ่มอีก 44 ตัว ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไม่รู้มีกล้องดัมมี่บ้างหรือเปล่า มีไฟแสงสว่างเพิ่มขึ้นมา มีรั้ว ที่ตอนแถลงข่าวในตอนแรกนะครับ บอกว่าจะเป็นรั้วเปิดปิดได้ แต่ล่าสุดปัจจุบันรั้วของสนามหลวงไม่เคยเปิดเลยครับ เปิดเป็นบางจุดครับ เหมือนประตู แต่รอบสนามหลวงทุกวันนี้ มีรั้วถาวร นะครับ สนามหลวงก็ถูกขังคุกนะครับ โดยปริยาย เพราะฉะนั้น การปิดสนามหลวงเขาเปิดมาแล้วนะครับ ก็มีความพยายามนะครับ มีความพยายามจะปกป้องป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาใช้สนามหลวง ไม่อยากให้มีคนเข้ามาทำให้สนามหลวงสกปรกอะไรต่างๆ ก็คิดถึงคนในที่สาธารณะนะ คิดถึงคนเร่ร่อนคนไร้บ้านขึ้นมาอีก ก็พยายามทำโครงการอย่างที่เราเคยคุยกันไปแล้วนะครับ พยายามทำโครงการเอาพระพยอมเข้ามาเอาใครต่อใครเข้ามา แต่ถามว่าคุณห่วงใยคนเหล่านี้จริงๆ หรือเพียงเพราะว่าคุณกลัวว่าคนเหล่านี้จะทำให้สนามหลวงของคุณไม่สวยงาม นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องขบคิดกันครับ คือในระหว่างก่อนปิดสนามหลวงนะครับ เขาอ้างว่า มีกลุ่มการเมือง มีคนเร่ร่อนนะครับ ทำให้สนามหลวง ไม่สวย ทำให้สนามหลวงโทรม แต่ข้อเท็จจริงที่เรา ค้นพบนะครับ ในระหว่างที่เราทำงาน เราพบว่าหลังจากช่วงพิธีศพนะครับ พิธีศพของ พระราชพิธีพระศพนะครับ ของพระพี่นาง ระหว่างที่เสร็จสิ้นพระราชพิธีไปแล้วนะครับ ใช้เวลารื้อเมรุ ช้ากว่ากำหนด หรือพระเมรุช้ากว่ากำหนด มีซากปรักหักพังหลังจากรื้อพระเมรุไปแล้ว ค้างอยู่ที่สนามหลวงยาวนานเกินกว่า 2-3 เดือน เศษไม้เศษอะไรกองกันอยู่ นะครับ ไม่มีการเข้าไปปรับปรุงด้วยเหตุผลที่ว่ากรุงเทพมหานคร ไม่เข้าปรับปรุงครับ เพราะว่า ต้องการให้พื้นที่มันใช้ไม่ได้เพื่อการชุมนุมทางการเมือง นั่นคือเหตุการณ์ข้อเท็จจริงครับ แต่กรุงเทพมหานครไม่เคยยอมรับ นะครับ เพราะกรุงเทพมหานครมีผู้บริหารมาจากพรรคการเมืองที่อยู่ตรงกันข้ามกับ ฝ่ายที่ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ ภาพของพระเมรุที่ถูกรื้อภาพของชีวิตที่ใช้ในสนามหลวงในการใช้เศษไม้มาก่อไฟกันในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนประมาณปี 5051 โดยประมาณนะครับ ก็จะเห็นภาพเหล่านั้นอยู่ สนามหลวงก็เริ่มทรุดโทรมครับ ต้องยอมรับว่าทรุดโทรมหลังจากที่ มีกลุ่มการเมืองเข้ามาในเคลื่อนไหวในสนามหลวง โดยเฉพาะกลุ่มการเมืองบางกลุ่มนะครับ ที่เคยใช้สนามหลวง เคลื่อนไหวกดดันมาก่อนกลุ่มคนเสื้อแดง วันหนึ่งที่เราประชุมที่กรุงเทพมหานครแล้ว ตรงกับวันที่พันธมิตรเขา มาชุมนุมพอดี เราได้ถ่ายภาพเก็บเอาไว้ครับเราพบว่าขยะประมาณ 2-3 กองภูเขา อยู่ที่สนามหลวง มันเลยไม่รู้ครับว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับการใช้พื้นที่สนามหลวงที่ กรุงเทพมหานครโดยการบริหารงานของพรรคประชาธิปัตย์ กำลังสื่อสารบอกสังคมอยู่ โดยกล่าวโทษไปที่คนที่อยู่ใน ส่วนของด้อยโอกาสที่สุดในสังคมว่าเป็นคนที่ทำให้สนามหลวง ดูไม่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็น sex worker ที่ใช้สนามหลวงในช่วงกลางคืนไม่กี่ชั่วโมงนะครับ คนเร่ร่อนไร้บ้านที่ใช้สนามหลวงเป็นที่หลับนอน เก็บขยะบ้างอะไรบ้าง เราเคยพยายามขอห้องน้ำขอรถห้องน้ำไป ก็ไม่เคยมีรถห้องน้ำ นะครับเข้ามาที่สนามหลวง นะครับมีการจัดประชาคมสนามหลวงเพื่อสนับสนุนเพื่อจะหาทางช่วยเหลือนะครับหาทางทำให้สนามหลวงดีขึ้นแต่กรุงเทพมหานครก็ไม่จริงใจครับ หน่วยที่สัญญาว่าจะลงมาก็ไม่ได้ลงมาอย่างสม่ำเสมอ แต่ถึงเวลานี้สนามหลวงกลับ เป็นที่รู้จักอีกครั้งหนึ่งครับจากการพูดจากการจา ใส่ร้าย ว่าสนามหลวงคนที่สนามหลวงไม่ตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงแต่ว่า หน่วยงานของกรุงเทพมหานครที่เคยสัญญาอะไรไว้กับ คนสนามหลวงนะครับแล้วคุณไม่ทำตามสัญญา สิ่งอย่างนี้ต่างๆเหล่านี้ต่างหากครับที่มันกำลังสะท้อนก็บอกว่าแท้จริงแล้วมันคือการดีแต่พูด น่าจะเป็นอย่างนั้นพักนะครับแต่ว่าก็ โอเคครับภาพของสนามหลวงเป็นอย่างนี้ครับแต่ว่าทิศทางต่อจากนี้ไป จะเป็นยังไงครับ เราจะมีการมาเลี้ยงอาหารคนสนามหลวงอีกไหมนะครับจะแจกข้าวแจกของ จะจัดกิจกรรมประชาคมที่สนามหลวงอีกหรือเปล่าเราคงต้องคอยติดตามครับเพราะว่าเรื่องราวของสนามหลวงยังมีอะไรอีกมากครับ วันนี้สนามหลวงเปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ แต่อีกไม่นานสนามหลวงคงต้องปิดอีกครับเพราะว่าเราจะต้องปรับเขาจะต้องเปิดโอกาสให้ปรับปรุงสนามหลวงนะครับ ก็โอเคครับวันนี้อาจจะกินเวลาพอสมควรแต่ก็อยากเล่าให้ฟังครับ จบกันแค่นี้นะครับเดี๋ยวพบกันเทปหน้าครับผมสวัสดีครับ